เอากล่าววันนี้
โอ้ยพอตั้งแต่แรกเลยค่ะ
โอ้ ไม่ได้ไงลูก
ก็ขอไปพูดให้
เดี๋ยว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  เอ้ยเราตกลงมา
อ่าสวัสดีค่ะมิ้นวันนี้มาร่วมงาน BEAUTRIUM เป็นตัวแทนของแบรนด์อะไร
ใช่ค่ะ ของแบรนด์คอกี้ค่ะ ก็มีทั้งลิปทั้งสีตา แล้วก็มีแก้มด้วยค่ะครบเลย
ก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอาง
ใช่
ตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่า ลิปแบบมีสีแต่ว่ามันสามารถด้วย
ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้
จริงๆมินชอบเยอะ ตัวแก้มสีติดทนนานมาก แล้วก็สีตาก็คือมีหลากหลายสีสามารถแบบ match ได้ทุกลุคค่ะ ส่วนตัวลิปนี่คือมินชอบที่สุดเป็นแบบเป็นตัว baby oil เป็นลิป baby oil ค่ะ ซึ่งน้องสามารถทาแล้วก็สามารถบำรุงปากได้ด้วยในตัวค่ะ
อ่ะเอาไหนลองพูดเชิญชวนให้แฟนๆมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ดู
ค่ะ ก็อยากจะชวนชวนทุกคนนะคะ ราคาน่ารักและสามารถใช้ได้ everyday look ค่ะ สามารถใช้ได้หลายๆหลากหลายลุคด้วย แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้ว่ามีสีไหนบ้าง ก็แนะนำให้ไปดูได้ที่เว็บแล้วก็ทุกๆทุกสาขาของ Kogi เลยค่ะ โดยเฉพาะที่ BEAUTRIUM ค่ะ
อัปเดตผลงานช่วงนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงนี้ก็จริงๆมีละคร on air เรา on air น่าจะปีหน้าค่ะ มีเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นปากของดาวแล้วก็โทษฐานค่ะ
อย่างอย่างล่าสุดเนี้ยเหมือนแบบน้องมิ้นมีไปเล่นแบดกับพี่มาร์ค
อ๋อใช่ค่ะ
แล้วเราห่างจากวงการนี้ไปนานเนาะแต่เราดูแข็งแรงกว่าเขาเลยนะ
สักพักเลย
เป็นไงบ้างไงไปเล่นด้วยกัน
จริงๆ skill หนูคือแบบเล่นตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็เลยพอมาตีแบบ มีแบบคนเก่า ใช่แต่ตอนนี้ คือแบบ ถ่ายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นใช่ค่ะเป็นยูทูบของพี่มาร์ทชวนไปเล่นเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันไชน่าทาวน์เราไม่ได้เจอกันสักพัก
อืม แล้วช่วงนี้ได้ออกกำลังกายอีกไหมหลังจากที่จบถ่ายอันนี้ไปแล้ว
ได้บ้างค่ะแต่ว่าน้อยมากเลยอะจริงๆคือแบบช่วงนี้ห่างหายจากการเล่นกีฬาไปเยอะมากก็ได้พี่มาแล้วก็ล่าสุดเพิ่งมีงานอ่าของช่องอะค่ะที่แข่งแบบเป็นทีวีครับด้วย ก็เพิ่งได้กลับมาตีค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะรบกวนฝาก
อวยพร
อวยพรเยี่ยมหน่อย
ได้ค่ะ ก็ขออวยพรให้ BEAUTRIUM นะคะ Happy Anniversary สิบสาม ปีค่ะขอให้เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่ครองคนไทยไปนานๆนะคะแล้วก็มีหลากหลายสาขาขอให้แบบไปทั่วโลกเลยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค วิชา